สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน พบกันอีกเช่นเคย กับผม อาจารย์ยอด เรื่องราวที่ผมจะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้สดับรับฟังในวันนี้ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความลี้ลับของโลกวิญญาณ เรื่องของกฎแห่งกรรม และสิ่งที่คนโบราณเขาถือสืบต่อกันมา ซึ่งเรื่องเหล่านี้แม้ในยุคสมัยใหม่ที่วิทยาศาสตร์ก้าวไกล จะมองว่าเป็นเรื่องงมงาย แต่สำหรับผู้ที่เคยประสบพบเจอมากับตัวแล้ว เขาย่อมรู้ดีว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนั้น ไม่ได้แปลว่าไม่มีอยู่จริง เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อนครับ ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน ซึ่งผมขอไม่เอ่ยนามหมู่บ้านนะครับ เพื่อเป็นการให้เกียรติแก่สถานที่และผู้ที่เกี่ยวข้อง หมู่บ้านนี้ยังคงรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีโบราณไว้ได้อย่างเหนียวแน่น โดยเฉพาะประเพณีที่เกี่ยวกับความเชื่อเรื่องผีสาง เทวดา และบรรพบุรุษ ในทุกๆปีจะมีช่วงหนึ่งที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่า คืนปล่อยผี คืนปล่อยผีที่ว่านี้ก็คือ คืนก่อนวันบุญข้าวสาก หรือสารทเดือนสิบในบางท้องที่ ซึ่งเป็นวันที่เชื่อกันว่า ประตูนรกจะถูกเปิดออก ท่านพญายมราชจะอนุญาตให้ดวงวิญญาณของสัมภเวสี เปรต อสุรกาย หรือผีที่ไม่มีญาติขาดมิตร รวมถึงวิญญาณของบรรพบุรุษที่ยังไม่ไปผุดไปเกิด ได้กลับขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลบนโลกมนุษย์ ในค่ำคืนนั้น ชาวบ้านต่างก็จะเตรียมห่อข้าวสาก หรือห่อข้าวน้อย ไว้เตรียมถวายพระในตอนเช้า และจะมีการนำเอาอาหารคาวหวาน หมากพลู บุหรี่ ไปวางไว้ตามทางสามแพร่ง ตามกำแพงวัด หรือใต้ต้นไม้ใหญ่ เพื่อเป็นการให้ทานแก่วิญญาณเร่ร่อนเหล่านั้น ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านจะสั่งห้ามลูกหลานไว้อย่างเด็ดขาดว่า ในคืนปล่อยผีนี้ เมื่อตะวันตกดิน ห้ามออกไปเพ่นพ่านนอกบ้านโดยไม่จำเป็น โดยเฉพาะบริเวณทางสามแพร่ง ป่าช้าเก่า หรือบริเวณวัด เพราะในคืนนี้ พวกเขาจะออกมากันเยอะเป็นพิเศษ อาจจะไปเจอดี หรือไปทักโดนวิญญาณที่ไม่ได้รับเชิญเข้า เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่า ในหมู่บ้านนั้นมีชายฉกรรจ์คนหนึ่งชื่อ นายมั่น นายมั่นคนนี้แกเป็นคนไม่กลัวฟ้ากลัวดินครับ ไม่เชื่อเรื่องบาปบุญคุณโทษ เรื่องผีสางเทวดาแกมองว่าเป็นเรื่องเหลวไหลทั้งเพ ชาติก่อนชาติหน้าไม่มีจริง แกถือว่าชีวิตนี้ใครมือยาวสาวได้สาวเอา การพนัน ขโมยเล็กขโมยน้อย น้ำสุรายาเมา เอาหมดทุกอย่าง ที่สำคัญ แกเป็นคนอกตัญญูต่อบิดามารดา ตอนที่พ่อแม่ของแกยังมีชีวิตอยู่ แกก็ข่มขู่เอาเงิน เอาที่นาไปขายจนหมดสิ้น จนพ่อแม่ตรอมใจตายไปทั้งคู่ เมื่อถึงคืนปล่อยผีในปีนั้น ชาวบ้านทั้งหลายต่างก็อยู่ในความสงบ บางก็สวดมนต์ไหว้พระอยู่ในบ้าน เตรียมข้อของไว้ทำบุญในวันรุ่งขึ้น เสียงหมาหอนรับกันเป็นทอดๆ ดังโหยหวนมาจากไกลๆ บรรยากาศมันวังเวง เยียบเย็นผิดปกติ แต่สำหรับนายมั่น คืนแบบนี้มันช่างน่าเบื่อหน่าย เย็นวันนั้น แกไปตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนที่ท้ายหมู่บ้านตามปกติ พอเมาได้ที่ก็คุยโวโอ้อวดตามประสาคนคึกคะนอง พวกมึงเชื่อเหรอวะ เรื่องคืนปล่อยผีอะไรนั่นน่ะ ปู่ย่าตายายเขาหลอกให้กลัว จะได้ไม่ออกไปทำชั่วกันตอนกลางคืน นายมั่นพูดพลางกระดกเหล้าเข้าปาก เฮ้ย ไอ้มั่น อย่าไปลบหลู่นะ คืนนี้เขาถือ เขาแรงนะเว้ย มึงไม่เชื่อก็อย่าพูด กูไม่เชื่อ นายมั่นตบโต๊ะเสียงดัง ผีเผลอที่ไหนจะมีจริง ถ้ามีจริง พ่อแม่กูที่ตายไปนั่นไง ทำไมไม่มาหักคอกูที่เอาที่ไปขาย ฮ่าฮ่า ยิ่งดึกวงเหล้ายิ่งเลิกรา เพื่อนฝูงต่างขอลากลับบ้าน เพราะไม่มีใครอยากเดินฝ่าความมืดในคืนแบบนี้ เหลือเพียงนายมั่นคนเดียวที่ยังนั่งดื่มต่อคนเดียวจนเกือบเที่ยงคืน กลับโว้ย แกตะโกนลั่นแล้วลุกขึ้นยืนโซซัดโซเซ หนทางกลับบ้านของนายมั่นนั้นมีสองทาง ทางหนึ่งคือทางอ้อม ซึ่งต้องเดินไกลหน่อย แต่เป็นทางปกติที่ชาวบ้านใช้กัน อีกทางหนึ่งคือทางลัด ซึ่งต้องเดินตัดผ่านป่าช้าเก่าหลังวัด ในยามปกตินายมั่นก็ใช้ทางลัดนี้เป็นประจำ เพราะมันเร็วดี และในคืนนี้ด้วยความเมาและความไม่กลัวอะไร แกจึงเลือกเดินไปทางป่าช้าเก่าอย่างไม่ลังเล ดวงจันทร์ในคืนนั้นถูกเมฆบดบังเป็นพักๆ แสงสลัวสลัวพอให้เห็นทางรางๆ อากาศเย็นยะเยือกจนนายมั่นที่เมาเมาอยู่ยังรู้สึกขนลุกซู่ ฮึ หนาวเว้ย แกบ่นพึมพำ ขณะที่เดินมาถึงบริเวณทางสามแพร่งก่อนเข้าเขตป่าช้า ที่ตรงนั้นมีต้นโพใหญ่แผ่กิ่งก้านสาขามืดครึ้ม ที่ใต้ต้นโพมีหมากพลูและข้าวห่อที่ชาวบ้านนำมาวางไว้ให้สัมภเวสี นายมั่นเดินผ่านไป แต่ด้วยความคึกคะนอง แกหันกลับมาแล้วใช้เท้าเขี่ยกระทงใบตองที่ใส่อาหารนั้น จนกระจัดกระจาย แดกซะพวกมึง ถ้ามีจริงก็ออกมาให้กูเห็นสิวะ สิ้นเสียงท้าทาย วูบ
ลมที่ไหนไม่ทราบพัดกระโชกแรง จนกิ่งไม้ไหวเอ็นเสียงดังลั่น ไฟตะเกียงตามบ้านที่อยู่ไกลๆ ดับพรึบพร้อมกัน เสียงหมาหอนที่เคยดังอยู่ไกลๆ บัดนี้มันดังขึ้นพร้อมกันทั่วทุกสารทิศ ดังใกล้เข้ามา ใกล้เข้ามา จนเหมือนมันมาหอนอยู่รอบตัวแก นายมั่นชะงัก ความเมาเริ่มสร่างไปหลายส่วน แกเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ อะไรวะ แกพยายามเร่งฝีเท้า แต่ขามันหนักอึ้งเหมือนมีใครมาถ่วงไว้ อากาศรอบตัวมันไม่ได้แค่เย็น แต่มันหนัก มันอึดอัดเหมือนถูกกดทับ และแล้ว แกก็ได้กลิ่น มันไม่ใช่กลิ่นหอมของดอกไม้ ไม่ใช่กลิ่นธูปเทียน แต่มันเป็นกลิ่นเหม็นสาบสาง กลิ่นเหม็นเน่าเหมือนซากศพที่ขลัดคลุ้งไปทั่ว นายมั่นกลืนน้ำลายเอื้อก เริ่มใจคอไม่ดี แกยกมือขึ้นไหว้ท่วมหัวแบบลวกๆต่อไปว่า จะเจ้าที่เจ้าทาง ลูกช้างไม่ได้ลบหลู่แค่แค่เมา แต่ดูเหมือนจะสายไป เมื่อแกเดินพ้นโค้งต้นโพเข้าสู่ทางเดินที่ขนาบข้างด้วยหลุมศพเก่าของป่าช้า แกต้องหยุดกึก เบื้องหน้าของแก บนทางเดินนั้นมีคนยืนอยู่ ไม่ใช่คนเดียว แต่เป็นขบวน พวกเขาไม่ได้ยืนนิ่ง ๆ แต่กำลังเดินสวนทางมา ร่างเหล่านั้นสูงโยงผิดมนุษย์มนา สูงราวๆต้นตาล ผอมเกรงจนหนังหุ้มกระดูก เหนือตัวมีแต่รอยแผลผุพองน้ำเหลืองไหลเยิ้ม ดวงตาโบลึกเป็นเบ้าดำมืด ปากเล็กเท่ารูเข็ม เปรต นายมั่นอุทานในใจ ขาสั่นพับๆ จะวิ่งหนีก็วิ่งไม่ออก ร่างกายแข็งทื่อไปหมด ขบวนเปรตนั้นเดินกันมาอย่างเชื่องช้า ส่งเสียงร้องโหยหวน วีด วีด ฟังไม่เป็นภาษา แต่เป็นเสียงแห่งความหิวโหย และความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส พวกมันบางตนพยายามก้มลงไปคว้าของเซ่นไหว้ที่ชาวบ้านวางไว้ตามข้างทาง แต่พอกำอาหารนั้นขึ้นมา อาหารก็ลุกเป็นไฟในมือ พอยัดเข้าปากเล็กๆนั้น ไฟก็ลุกท่วมปาก ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด นายมั่นทรุดตัวลงนั่งกับพื้นตัวสั่นงันงก ยกมือไหว้ปลกปลก ผมขอโทษ ผมขอโทษ ผมไม่ได้ตั้งใจ อย่าทำอะไรผมเลย ขบวนเปรตเดินผ่านแกไปทีละตน ทีละตน บางตนก็ไม่สนใจแก มุ่งหน้าไปหาของกิน แต่บางตนก็หันหน้าขวับมามองแกด้วยดวงตาที่ลึกโบนั้น จนกระทั่งเปรตสองตนสุดท้ายของขบวน หยุดยืนตรงหน้านายมั่น เปรตสองตนนี้แม้ร่างกายจะวิกลวิการน่าสะพรึงกลัว แต่ใบหน้านั้น เค้าโครงนั้น นายมั่นเบิกตากว้าง หัวใจแทบหยุดเต้น พ่อ แม่ เปรตสองตนนั้นคืออดีตพ่อและแม่ของแกเอง ทั้งสองยืนมองลูกชายด้วยแววตาที่ว่างเปล่า แต่กลับมีน้ำตา หรืออาจจะเป็นน้ำเหลือง ไหลออกมาจากเบ้าตาที่โบลึกนั้น เปรตผู้เป็นพ่อ อ้าปากที่เล็กเท่ารูเข็มนั้น พยายามเปล่งเสียงออกมา มันไม่ใช่เสียงพูด แต่มันเป็นเสียงลมวีดหวิวที่เสียดแทงเข้ามาในโสตประสาทของนายมั่น หิว
หิวเหลือเกิน ลูกเอ๋ย ทำไมไม่เคย ทำบุญ ไปให้เลย เปรตผู้เป็นแม่ยิ่งน่าเวทนา ในมือที่ผอมแห้งนั้น ถือเสื้อผ้าเก่าๆขาดวิ่นที่นายมั่นจำได้ว่ามันคือเสื้อผ้าที่แกเอาไปเผาทิ้ง ไม่ยอมเก็บไว้ดูต่างหน้าหลังจากที่แม่ตาย แม่เปรตตนนั้นชูเสื้อผ้านั้นขึ้นมา และพยายามจะนุ่งห่ม แต่เสื้อผ้านั้นมันก็กลายเป็นเปลวไฟลุกท่วมร่าง ร้อน ร้อนเหลือเกิน ช่วยแม่ด้วย มัน ช่วยแม่ด้วย ภาพที่เห็นตรงหน้ามันสยดสยองเกินกว่าที่คนใจแข็งอย่างนายมั่นจะรับไหว ความรู้สึกผิด ความกลัว ความสงสาร มันประดังตะเดเข้ามาพร้อมกัน พ่อ แม่ ผมขอโทษ นายมั่นแผดเสียงร้องลั่นสุดลมปราณ สติของแกดับวูบลงตรงนั้น เช้าวันรุ่งขึ้น ชาวบ้านที่จะไปทำบุญที่วัดตอนเช้ามืด มาพบนายมั่นนอนสลบไสล น้ำลายฟูมปาก ตัวร้อนเป็นไฟอยู่ที่ทางสามแพร่งหน้าป่าช้า ข้าวของที่แกเตะกระจายเมื่อคืน กลับมาวางรวมกันที่เดิมอย่างน่าประหลาดใจ ชาวบ้านต้องช่วยกันหามนายมั่นกลับไปที่บ้าน แกจับไข้สูงเพ้อคลั่งอยู่สามวันสามคืน ผมขอโทษ พ่อ แม่ ผมผิดไปแล้ว หิว ร้อน หลังจากไข้ลด นายมั่นก็เปลี่ยนเป็นคนละคน จากคนที่เคยเสียงดังโวยวาย กลายเป็นคนเงียบขรึม ไม่แตะต้องสุรายาเมา ไม่พูดจาหยาบคาย แกเอาที่ดินที่ยังพอเหลืออยู่ไปขาย นำเงินทั้งหมดไปทำบุญครั้งใหญ่ อุทิศส่วนกุศลให้พ่อแม่ที่ล่วงลับไป และหลังจากวันนั้นนายมั่นก็โกนหัว เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ บวช ไม่ยอมสึก แกตั้งหน้าตั้งตาปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด ทำบุญทุกครั้งก็อุทิศให้บิดามารดาผู้ล่วงลับอยู่เสมอ ด้วยหวังว่ากุศลผลบุญที่แกทำจะช่วยให้ดวงวิญญาณของท่านทั้งสอง พ้นจากความทุกข์ทรมานในภพภูมิของเปรตนั้นได้
นี่แหละครับท่านผู้ฟัง เรื่องของคืนปล่อยผีและผลแห่งกรรม กฎแห่งกรรมนั้นเที่ยงธรรมเสมอ โดยเฉพาะกรรมที่ทำไว้กับบุพการี ผู้มีพระคุณสูงสุด การลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะไม่ส่งผลในทันที แต่เมื่อถึงเวลา พวกเขาก็จะมาทวงถามในสิ่งที่เขาควรจะได้รับ ความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา จึงเป็นมงคลอันสูงสุด แม้ท่านจะล่วงลับไปแล้ว การทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่าน ก็เป็นสิ่งที่ลูกหลานพึงกระทำเพื่อให้ท่านได้มีความสุขในสัมปรายภพ และเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวเราเอง สำหรับวันนี้ เวลาหมด หมดเวลา ขอความสุขสวัสดี ความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน สวัสดีครับ